ทำไมนักเรียนญี่ปุ่นถึงนุ่งกระโปรงสั้นครับ สมัยนี้เขาใช้คำว่านุ่งกระโปรงกันเหรอคะ นึกว่าใช้ว่าใส่ แต่ว่า ทุกคนคิดว่านักศึกษาไทยทุกคนใส่ชุดรัดติ้วเหมือนกันหมดไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้กระโปรงสั้นทุกคนหรอกนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นน่ะ ในเน็ตนะคะ คนที่ไม่ได้มาที่ญี่ปุ่นก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใส่กระโปรงสั้นขนาดนั้นนะคะนักเรียนนะคะเขาไม่ได้ใส่กระโปรงสั้นขนาดนั้น แต่พวก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใส่กระโปรงสั้นน่ะไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือว่าพวกผู้ใหญ่ที่คอสเพลย์กระโปรงสั้นแล้วถ่ายลงโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะเราก็เลยคิดอ๋อทำไมผู้หญิงเด็กนักเรียนผู้หญิงถึงใส่กระโปรงสั้นกันขนาดนี้จริงๆก็มีค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครมาเห็นที่นี่กฎระเบียบที่ญี่ปุ่นนี่ก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะคะเพราะว่าเอ่อที่โรงเรียนเขาก็จะมีกฎระเบียบว่าให้กระโปรงแบบไม่สั้นเกินไปใช่ไหมคะแต่ว่า ถ้าเทียบกับนักเรียนที่ไทยเนี่ยอาจจะสั้นกว่าโดยเฉลี่ยนะคะแบบว่ามาตรฐานเขาอาจจะสั้นกว่าโดยเฉลี่ยที่ไทยเหมือนกับกระโปรงยาวมากเนาะแต่ว่าไอ้พวกที่สั้นมากๆสั้นแบบอื้อฮือสั้นจุ๊ๆแบบอืมถ้าลมมาหรือว่าวิ่งนิดหน่อยน่าจะน่าจะน่าจะเห็นกางเกงลุงหรือเปล่าก็มีค่ะนักเรียนที่แบบเปรี้ยวๆหน่อยที่ร้ายๆหน่อยเนาะก็จะชอบใส่กางเกงสั้นเพราะเขาจะคิดว่าอยากโชว์ขาเยอะๆเพราะว่าถ้าเกิดโชว์ให้เห็นขาเยอะๆเนี่ยขาดูยาวผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบให้ดูแบบว่าขายาวนะคะเพราะว่ากรรมพันธุ์คนญี่ปุ่นที่ขาค่อนข้างสั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไทยนี่ขายาวเนาะเออเขาก็เลยชอบที่จะโชว์ขาถ้าเกิดเห็นขาเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่าขายาว หรือเปล่าทุกคนว่าไง?